ครับผมสวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA นะครับมื้อนี้ นำพาพี่น้องมาเก็บผักแป้นนะครับ หรือภาษากลางเอิ้นว่า กุยช่ายนะครับ เก็บไปเฮ็ดหยังนะครับหลายคนเริ่มสงสัยนะครับผม เก็บไปคั่นส้มนะครับ นี่คือผักแป้นที่ปลูกไว้ อยู่หน้าบ้านนะครับในกระถางยางรถยนต์ครับผม ครับผม ผักแป้นนะครับงามๆนะครับ ที่ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะครับ นะครับมื้อนี้จะทำการตัดนะครับ เอาไปคั่นส้ม บ้านผมนี่คั่นส้มแซ่บนะครับผม สำหรับส้มผักแป้นนะครับ คั่นแล้วไปกินกับป่นกับแจ่วก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น กับแกล้มก็ได้ด้วยกันครับผม เอานะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะมาตัดนะครับ นะครับ มาตัดผักแป้นนำกันนะครับผม ครับ งามๆนะครับผม ครับ หลังจากที่ตัดแล้วก็ ใช้เวลาอีกบ่โดนนะครับ มันก็โป่งออกยาวกว่าเก่านะครับ ก็สามารถตัดรอบต่อไปได้นะครับ ใช้เวลาบ่โดนนะครับ งามเร็วนะครับสำหรับผักแป้น ตัดเสร็จแล้วก็ จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับบำรุงให้งาม อาจจะมีเสียงรบกวนแน่นะครับ เสียงรถเสียงลาแล่นผ่านนะครับผม เพราะว่า บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ นี่ครับผม นี่ กำเลยนะครับงามๆนะครับ ครับผมนี่คือ สภาพของ กระถางผักแป้นนะครับ ที่ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่ตอผักแป้นนะครับเราจะบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพื่อให้งามต่อไป แล้วก็สามารถตัดในรอบต่อไปนะครับ ซึ่งใช้เวลาอีกบ่โดนนะครับผม ตัดแล้วปุ๊บนะครับฝนตกทันที <laughs> นะครับ อันนี้คือสภาพมีฝนตกนะครับผม ครับผมหลังจากที่ ได้เก็บผักแป้นนะครับ หรือภาษากลางเรียกว่ากุยช่ายนะครับ เก็บผักแป้นนี่จะเอาไปคั่นส้มนะครับ ผักแป้นเป็นภาษาท้องถิ่น เป็นภาษาทางบ้านผมนะครับ จะเอาไปคั่นส้ม ซึ่ง ก็จะมี แนวใส่น้ำนะครับ นั่นคือมะเขือเคือนนะครับ อันนี้คือ ต้นมะเขือเคือนที่ปลูกไว้สวนหลังบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือเคือน ไปใส่ส้มผักแป้นนะครับผม สำหรับมะเขือเคือนนะครับเราจะใส่ลูก ลูกแก่นะครับ ลูกแก่คือลูกสีเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับลูกแบบนี้ใส่ได้นะครับผมเหลืองๆนะครับ นี่ใส่ได้นะครับ ถ้าแบบนี้ จะบ่เอาไปใส่ คั่นส้มผักแป้นนะครับ จะบ่เอาไปใส่ส้มผักแป้นนะครับ ลูกอ่อนแบบนี้เอาไปลวกกินกับน้ำพริกนะครับอร่อยหรือว่าแซ่บหลายนะครับผม นะครับ แต่ที่จะเก็บมื้อนี้ก็คือ ลูกแก่ๆเหลืองๆนะครับผมเอาไปใส่ เป็นส่วนผสมนะครับเป็นส่วนที่ใส่นำกันครับ การคั่นส้มผักแป้นนะครับ คั่นส้มผักแป้นในบ้านผมต้องใส่มะเขือเคือนนะครับ แก่ๆเหลืองแบบนี้นะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยกินนะครับว่าส้มผักแป้นแซ่บหรือบ่แซ่บหรือว่าเป็นจั่งใดนะครับโดยเฉพาะทาง ภาคอื่นนะครับอาจจะบ่เคยกินนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมนี้ ถือว่า เป็นส้มผักที่แซ่บนะครับ แล้วก็ต้องใส่มะเขือเคือนนำนะครับผม เดี๋ยวมาเก็บนำกันครับ ครับเอาหมากจั่งซี้นะครับผม ครับ เอาหมากแก่ๆเหลืองๆนะครับ ไปใส่ ส้มผักแป้นนะครับ ทางอื่นผักแป้นเพิ่นอาจจะเอาไปเฮ็ด เป็นกับข้าวเนาะอื่นนะครับแต่บ้านผมก็เฮ็ดได้หลายเมนู โดยเฉพาะเมนูคั่นส้มผักแป้นนี่ครับแซ่บคักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สวนหลังบ้านนะครับผม เก็บมะเขือเคือน เอาไปใส่ ส้มผักแป้นนะครับ ครับรวมงามนะครับผม ผมบางลูกที่มันเริ่มแก่มันก็ สุกด่วนนะเริ่มเน่าอันนี้คือเน่าแล้วนะครับ มันก็จะ ลดลงไปนะครับเป็นเบี้ยเป็นต้นกล้าไม้เกิดมาอีกนะครับปีต่อไปก็ บ่ต้องปลูกยากนะครับเดี๋ยวเกิดมาเองนะครับผม โดยเฉพาะหมากสีเหลืองนะครับหมากแก่ๆหมากอ่อนยังบ่เอานะครับ หมากอ่อนนี่เอาไปแต่ลวกกินกับน้ำพริกนะครับแซ่บคือกันนะครับผม มะเขือเคือน ครับรวมงามนะครับ ครับเก็บ หมดต้นเลยนะครับผม ผมนี่คือ เกลือเคลื่อนนะครับ เป็นส่วนผสมของ การคั่นส้มผักแป้นนะครับผม เกลือเคลื่อนนะครับไป ฝานใส่นะครับ ครับผมนี่คือผักแป้นนะครับที่ทำการตัดได้นะครับ ได้ เล่าๆจากสองกำไม่แง่นะครับกำมือผมนะครับ สองกำไม่แง่ ครับผักแป้นที่ ปลูกใส่กระถางยางรถนะครับไปหน้าบ้านครับพอได้อยู่ได้กินครับผม แล้วก็มีมะเขือนะครับมะ มะเขือครับมะเขือเขือนนะครับ ซึ่งจะเป็นส่วนผสมในการคั่นส้มผักแป้นนะครับ ผักแป้นนะครับภาษาพื้นบ้าน หรือภาษากลางเอิ้นว่า กุยช่ายนะครับขอบคุณพี่น้องป้องปายนะครับทุกคนที่ ที่ให้เกียรติเขามารับชมรายการ ทางช่องอีสานบ้านป่านะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับด้วยการ กดไลค์นะครับกดติดตาม คอมเมนต์นะครับเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พบพ้อกันเพียงเท่านี้นะครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีกันสุขสุขคนไปลาสวัสดีครับ